สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ มาจากธรรมบรรยายของพระอาจารย์แดง ในหัวข้อการบ้านชีวิตครับ ซึ่งเป็นเหมือนคู่มือที่จะพาใจที่วุ่นวายของเราเนี่ยกลับมาสงบอีกครั้ง เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าในหัวเราเนี่ยเหมือนมีเรื่องวิ่งวุ่นไปหมดเลย คิดเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ทีไม่เคยหยุดพักเลย ถ้าเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลไป เราไม่ได้เป็นคนเดียวแน่นอน และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ คือพระอาจารย์แดงท่านชี้ให้เราเห็นภาพเลยครับว่า ปัญหาใหญ่ของคนเราส่วนมากเลยเนี่ย ก็คือใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไงครับ มันชอบวับ เดี๋ยวก็วับกลับไปคิดเรื่องเก่าๆในอดีต พอนึกขึ้นได้อ้าววับไปกังวลเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงซะแล้ว แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ เราก็พลาดช่วงเวลาที่ดีที่สุดไป ก็คือวินาทีที่เรากำลังหายใจอยู่นี่แหละครับ เอาล่ะครับ แล้วทีนี้เราจะดึงเจ้าใจที่ชอบว้าไปว้ามาเนี่ย ให้มันกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ยังไง คำตอบก็คือ พระอาจารย์แดงท่านให้เครื่องมือง่าย ๆ แต่แบบโหทรงพลังมากๆ มาชิ้นหนึ่งครับ สิ่งนั้นมีชื่อว่า การบ้านชีวิต พอพูดว่าการบ้านชีวิต หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ มันคืออะไร ต้องเอาสมุดมาจดเหรอ ไม่ใช่เลยครับ ง่ายกว่านั้นเยอะเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าทุกคืนก่อนนอนเนี่ย เรากดปุ่ม replay วันที่ผ่านมาทั้งวันในหัวของเรา เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลยครับ เป็นการฝึกง่าย ๆ เลยนะ แค่ทบทวนว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อให้เราได้เห็นตัวเองชัดขึ้น แล้วก็ค่อยๆ ดึงสติกลับมาอยู่กับที่นี่ เดี๋ยวนี้ แล้วที่มาที่ไปของไอเดียนี้ โอ้โห น่าสนใจมากครับ คือพระอาจารย์แดงท่านเล่าย้อนไปถึงสมัยประถมเลยนะ ท่านนึกถึงคุณครูท่านหนึ่ง ที่สามารถปราบเด็กทั้งห้องที่กำลังซนเป็นลิงเนี่ย ให้สงบนิ่งลงได้ในเวลาแค่ไม่กี่นาทีทำยังไงรู้ไหมครับ ท่านแค่บอกให้เด็กๆทุกคน นั่งเงียบๆ หลับตา แล้วลองทบทวนดูสิว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้าง แค่นั้นเลยครับ ทั้งห้องเงียบกริบ นี่แหละครับคือจุดกำเนิดที่ทรงพลังมากๆของการบ้านชีวิต โอเค ฟังดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าจะเริ่มทำการบ้านชีวิตเนี่ย ต้องทำยังไงบ้าง บอกเลยว่าขั้นตอนง่ายมากครับ วิธีทำก็ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับหนึ่งเลยคือก่อนนอนเนี่ยหามุมสงบสงบของเรา นั่งสบายๆนะครับ สอง. ทำใจให้มันนิ่งๆก่อน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สักนาที สอง นาที ให้ความคิดมันตกตะกอนลงไปก่อน จากนั้นก็เริ่มเลยครับ กดปุ่ม replay ในหัว ทบทวนไปเลยตั้งแต่ลืมตาตื่นตอนเช้า วันนี้เจอใครบ้างคุยอะไรกับเขาไป แล้วเรารู้สึกยังไงทำอะไรลงไปบ้าง และ keyword สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราลองมองหารูรั่วของตัวเอง เอ๊ะวันนี้เราเผลอพูดอะไรไม่ดีไปหรือเปล่าทำอะไรที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ไหม ซึ่งการมองหานี่นะครับ ไม่ใช่เพื่อจะมานั่งด่าตัวเองนะ แต่เพื่อจะบอกกับตัวเองเบาๆว่า โอเค พรุ่งนี้เราจะทำให้ดีขึ้น แค่นั้นเองครับ ทีนี้เพื่อให้การทำการบ้านชีวิตของเราเนี่ยมัน work ขึ้นไปอีก พระอาจารย์แดงท่านก็เลยให้ guideline สำหรับการทำสมาธิเบื้องต้นมาด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆครับ คิดซะว่าเป็นเครื่องมือเสริมพลังแล้วกัน ที่จะช่วยให้ใจเรานิ่งพอที่จะย้อนกลับไปดูตัวเองได้ชัดเจนขึ้น มาดูกันทีละ step เลยนะครับ step แรก ผ่อนคลายครับ หายใจเข้า รู้สึกถึงความสบาย หายใจออก ทิ้งความเครียดออกไป step สอง จดจ่อ คือเอาใจไปเกาะไว้กับลมหายใจเลยครับ รู้ว่ากำลังหายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจออก step สาม รักษาความต่อเนื่อง พยายามเกาะติดอยู่กับจุดเดียวพอ เช่น ความรู้สึกที่ท้องมันพองยุบ ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลย สี่ ออกจากสมาธิอย่างนุ่มนวล พอจะเลิกแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆ ขยายความรู้สึกจากจุดที่เรามองอยู่ ให้กลับมารู้สึกตัวทั่วทั้งร่างกาย และสุดท้าย step ที่ ห้า รักษาอารมณ์ครับ พยายามเอาความรู้สึกสงบสงบสบายๆ ที่ได้จากการนั่งสมาธิเนี่ย ติดตัวเราไปด้วย ไม่ใช่ลุกปุ๊บ หายปั๊บ พอฟังมาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะเริ่มสงสัยในใจแล้วว่า เอ๊ะ แค่นั่งนึกย้อนเรื่องที่ทำไปในแต่ละวันเนี่ยนะ มันจะไปสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันลึกซึ้งได้ขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบคือ ได้ครับ ได้จริง ๆ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม การบ้านชีวิตที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แค่นี้ ถึงสำคัญกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ คืออย่างนี้ครับ ไอการฝึกที่เราทำกันทุกคืนเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ มันกำลังค่อยๆ สร้างฐานที่แข็งแรงมากๆ ให้กับใจของเราครับ ในทางธรรมะเขาเรียกว่า ไตรสิกขา หรือแปลง่ายๆ ก็คือ เสาหลักสามต้น ที่จะค้ำจุนชีวิตของเราให้ดีขึ้น มันเชื่อมโยงกันแบบนี้ครับ ลองดูนะ ตอนที่เราทบทวนว่า วันนี้พูดอะไรไปทำอะไรไป แล้วเห็นว่า เออ อันนี้ไม่น่าพูดเลย อันนี้ไม่น่าทำเลย นั่นแหละครับ คือเรากำลังขัดเกลาศีลหรือความประพฤติของเราอยู่ แล้วตอนที่เราพยายามตั้งใจจดจ่อกับการ replay เรื่องราวทั้งวัน ไม่ให้ใจวอกแวกไปไหน นั่นก็คือการฝึกสมาธิตรงๆเลย และสุดท้าย พอเราเห็นรูรั่วของตัวเองบ่อยๆ เข้า เห็น pattern เดิมๆของตัวเอง จนเข้าใจว่า อ๋อ เราเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วอยากจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น นั่นแหละครับ คือปัญญามันเกิดแล้ว เห็นไหมคะว่ามันครบวงจรเลย เพราะฉะนั้นนะครับ หัวใจสำคัญมาก ๆ เลยที่ต้องจำไว้ก็คือ เป้าหมายของการทำการบ้านชีวิตเนี่ย ไม่ใช่การพยายามเป็นคนดี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีใครทำได้หรอกครับ แต่เป้าหมายที่แท้จริงของมัน คือการฝึกให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้บ่อยที่สุด ให้มีสติ คือนึกขึ้นได้ แล้วก็มีสัมปชัญญะ คือรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ แค่นี้เลยครับ ซึ่งนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตในทุกๆ วันได้จริง ๆ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้ไปลองคิดกันดูครับ ว่าถ้าคืนนี้เราลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู การบ้านชีวิตของเรา มันจะสะท้อนภาพอะไรเกี่ยวกับตัวเราให้เห็นบ้างนะ ไม่ต้องกลัวคำตอบที่เจอครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าไปทำความรู้จักกับคนที่เราควรจะรู้จักดีที่สุด ก็คือตัวเราเอง ซึ่งเป็นการเดินทางที่เริ่มต้นใหม่ได้ง่าย ๆ ในทุกๆ คืนเลยครับ